สวัสดีครับทุกท่านที่รักเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้มาพ้อกับสาระเกษตรดีๆ กับช่องบ่าวต๋อยร้อยเมียอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอาการของแม่งัวนะครับ ของแม่งัวที่เพิ่นท้องแก่ใกล้สิออกลูกนะครับ อาการของเพิ่นมื้อนี้จะมีลักษณะเต้านมเต่งตึงครับ อวัยวะเพศบวมเป่ง แล้วก็จะมีน้ำเมือกไหลออกจากอวัยวะเพศนะครับ ถ้าเฮาสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสิบ่ค่อยกินหญ้า แล้วเพิ่นก็จะนอนนะครับ มื้อนี้อาการเพิ่นแตกต่างจากทุกมื้อ แตกต่างจั่งใดก็คือว่าเพิ่นสิบ่ค่อยกินอาหาร แล้วก็สินอนเป็นหลักนะครับ แล้วมาเบิ่งที่ท้องเพิ่นกับเต้านมเพิ่น เต้านมเพิ่นสิบวมตึง อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนขั้นเบื้องต้นให้เฮาผู้ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกผู้ทุกคนนะครับ ได้รับทราบไว้ว่า นี่คืออาการของงัว เพิ่นสิเริ่มมีอาการจะออกลูกนะครับ เพิ่นกระวนกระวาย เพิ่นบ่เป็นตาอยู่ในท้องเพิ่นนะครับ ดังนั้นแม่นี่ก็คงอีกบ่ดน น่าจะประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละครับ เพิ่นสิออก อันนี้ก็คือลักษณะการเบิ่งนะครับ สัตว์เลี้ยงของเฮา งัวควาย วิธีการว่ามันเริ่มมีอาการที่จะใกล้จะออกลูกนะครับ ตอนนี้หัวเพิ่น หัวของลูกเพิ่นน่าจะขยับมาทางมดลูกเต็มที่แล้วนะครับ อวัยวะเพศก็เริ่มใหญ่ขยาย ก็คือเป็นสัญญาณเตือนว่าเพิ่นพร้อมที่จะออกลูกแล้วนะครับ ดังนั้นเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าลูกเพิ่น ลูกแม่นี่นะครับ ตัวนี้ผสมหลอดสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะครับ ผมเองก็ขอจบสาระดีๆ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ